ไปมา
อ๋อ
ค่ะ
แล้วลูกอยู่บ้านไหนคะ
ลูกอยู่บ้านรัฐทีวี
ทราบว่าพี่กุ๊กมีลูกตั้ง3 คนใช่ไหม
เอ้ามีแล้วเหรอ
อ้าตายลืมตัว
<laughs> ลืมตัวค่ะ
ลืมตัว
มีแล้วมีแล้ว
3 คน
สามใบเถา
3ใบเถา โอ้นี่โอ้ยคุณเป้นี่ผมวันหลังออกทีวีหวีผมหน่อยนะ
<laughs> วันนั้นไปเยี่ยมถึงบ้านเลย
ไปขี่ม้า
หัวรีบใช่โอ้ยดู
แล้วดูเจ้าของบ้านเนี่ยผมก็พอกัน
อ๋อเจ้าของบ้านอ๋อนี่ลูกสาวคนที่เท่าไหร่คะคนนี้
<laughs>
ไหนอ้าวออกอ๋อคนเล็กคนเล็กค่ะ
คนเล็กคนเล็ก
อันนี้ของใครครับเนี่ยประกาศนียบัตร
อันนี้ของลูกๆทั้งหมดเลย
อันนี้โอ้นี่
ความภูมิใจของแม่ก็คือตรงนี้แหละนะลูกได้เกียรติบัตร
โอ้ยคนนี้ลูกคนสุดท้องนะ
ค่ะ
น้องกิกกี้
น้องกิกกี้
น่ารักมาก
ลูกชื่ออะไรมั่งคะ
น้องเกรซน้องกิฟต์แล้วก็น้องกิกกี้ 3 คน
อ๋อ กอไก่หมดเลยเนาะ
ค่ะ กอไก่ เอากุ๊กไว้ก่อนเอาแม่ไว้ก่อน
เอากุ๊กไว้ก่อนเอาแม่ไว้ก่อนนะ
นี่ตั้งแต่เล็กๆเลี้ยงด้วยตัวเองไงคะ
เลี้ยงลูก3 คนแล้วทำงานเยอะขนาดนี้เหนื่อยไหมครับพี่กุ๊กครับ
โอ้ชีวิตเหนื่อยมาตลอดเวลา
เหรอ
แล้วก็ไม่ชอบอยู่สบายๆชอบเหนื่อย
ชอบเหนื่อย
แล้วเวลาให้กับคุณสามีเขาไม่พูดถึงเลยพี่กุ๊ก
อุ้ยไม่เป็นไรไว้ทีหลังเรื่องนั้น
เน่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 เอาเก้าอี้ออกไปนอกฉากเลยเดี๋ยวโดนนะไปเลยไกลๆเอาลูกไว้ก่อน
เอาลูกงาน ไม่มาก็ไม่เป็นไร
อันดับหนึ่งพี่กุ๊กเลือกอะไรงานกับลูก
ลูกสิ
ลูก
จริงๆแล้วเนี่ยผิดนะที่ไม่เลือกสามีเนี่ย
สามีฟังจะน้อยใจไหมพี่กุ๊ก
เขาน้อยมานานแล้วไง
อ๋อ
ยังไงแล้วเอาลูกก่อนเพราะลูกเป็นผ้าขาวต้องปูให้สะอาดเข้าใจไหม
ค่ะ ต้ องปลูกฝังเขานะใช่พี่จิ๊กก็
อืมครับ
สามีออกนอกประตูไปก็จะ
มีมียังคะ
<laughs> ออกนอกประตูไปก็เดี๋ยวไปดูแลคนอื่นและกลับมาก็ค่อยดูแลเรานะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อพี่กุ๊กบอกอันดับหนึ่งคือลูกเราลองไปฟังความรู้สึกของน้องกิกกี้ลูกสาวคนเล็กดูพูดถึงพี่
ค่ะ อ้าว มี
ว่าคิดยังไงกับคุณแม่
กุ๊กด้วย วันนั้นผมแอบไปสัมภาษณ์มาฟังครับ
น้องกิกกี้มาแล้ว
แอบด้วยดูสิ
อุ้ยน่ารักมากเลยกุ๊ก
สวัสดีค่ะกิกกี้ค่ะ เป็นลูกของแม่กุ๊กค่ะ
โอ้
คุณแม่กุ๊กนะคะ ก็เป็นคนที่น่ารักมากค่ะ เป็นแม่ที่ดีมาก แล้วก็เป็นทั้งแม่ทั้งพี่แล้วก็
อุ้ย
ทั้งเพื่อนของหนู เพราะว่าสามารถปรึกษาอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็คุณแม่ถึงจะเป็นสสที่นอกบ้านแต่กลับมาบ้านคุณแม่ก็เป็นคุณแม่ที่น่ารักของหนูเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ยตายน่ารัก
พี่เกรซกับพี่กิฟต์เหรอคะก็ น่ารักมากค่ะ เป็นพี่ที่คอยให้คำปรึกษาได้ทุกอย่าง แล้วก็ สอนการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ ก็อยากให้คุณแม่นะคะ ดูแลตัวเองบ้าง อย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนเกินไป แล้วก็
ลูกเอ๋ย
ทำให้ตัวเองสวยๆตลอดเวลาแล้วสุดท้ายหนูก็อยากบอกว่าหนูรักคุณแม่มากค่ะ
น่ารักมากน้องกิกกี้
ลูก พูดตรงไปหรือเปล่าลูก
น่ารักมากเลยเห็นไหมดูสิห่วงคุณแม่ไม่อยากให้คุณแม่อ้วนแล้วก็คุณแม่เป็นสสที่น่ารักเป็นสสทั้งในใจลูกแล้วก็สสทั้งออกนอกบ้านลูกด้วยเป็นยังไงบ้างภูมิใจไหมร้องไห้เลยเห็นไหม
แม่ขอโทษลูกบางทีแม่ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย ที่แม่อ้วนไปหน่อยใช่ไหม แม่ขอโทษลูกบางทีแม่ไม่มีเวลาให้ลูก
ไม่มีเวลาให้ลูกแม่ขอโทษจริงๆแต่
แต่ดีใจมากนะที่ลูกเข้าใจแม่
ใช่ที่ภูมิใจที่สุดคือลูกเข้าใจเราตลอดเวลาว่าเราทำงานให้กับสังคม
นี่แหละค่ะ ถูกต้อง
บางทีการเลือกตั้งที่ผ่านมาบางทีเราแพ้บ้างอะไรบ้าง
เข้าใจ
เขาจะมีคำปลอบให้แม่ตลอดเวลาแม่ไม่ได้เป็นสสนอกบ้านแต่แม่ก็เป็นสสในใจของลูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่พี่กุ๊กก็ไม่เคยยอมแพ้คือเป็นคนที่แข็งแรงมากคือสู้ตลอด
ค่ะ
สู้ตลอดดูการแต่งตัวใช่ บางทีลุย
ลุยมาก
ลุยอย่างเดียวเลยคือ
กำลังจะเตรียมพร้อมลงพื้นที่ไงพอหลังจากนี้เสร็จ
ถูกต้องถ้ามานั่งแต่งตัวกระโปรงกระเปิงกังอันกันก็ไม่ได้แล้วต้องอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ลุยรูปเดียวเช้าถึงเย็น
ก่อนที่จะลุยพื้นที่ลองมาฟังอีกหนึ่งความรู้สึกนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นผู้กำกับคู่ซาดิสเลยขออนุญาตใช้คำนี้เพราะพี่กุ๊กบอ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
กว่าโอ้โหสู้กันมาตั้งแต่สมัยสาวๆเลย
ใช่
ช่วยกันปั้นช่วยกันดัน
พลิก character ของพี่อะ
อ่า
จากอะไรคุณหญิงกรติเอยจากทนายความจากอะไรมาเป็นเด็ก
อ่า ค่ะ
กระโปโลคนหนึ่ง
คนนั้นคืออาเปียกพิสารแต่อย่างนี้เตรียมกันก่อนอาเปียกไม่รู้ว่าพี่กุ๊กอยู่ในรายการ
ว่า จริงเหรอ
ทางทีมงานไปเตรียมกับอาเปียกมาอีกแบบหนึ่ง
เอาเหรอ
นั้นเดี๋ยวปลอมเสียงกันพี่
เงียบๆก่อนเงียบๆก่อนนะพี่กุ๊กนะ
เอาเหรอ
ตอนนี้อาเปียกอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาเปียกครับ
สวัสดีครับ
อาเปียกครับ อาเปียกทำงานร่วมกับพี่กุ๊กมานานหรือยังครับอาเปียกครับ
ผมว่าอย่างน้อยๆต้อง15 ปีขึ้นไปนะครับ
15 ปี
โอ้ยเท้าความซะแก่เลยนะอาเปียก
15 ปี นี่
จำเสียงได้ไหมครับ
เรียกพี่ก็ได้ไม่ต้องอาเขายังหนุ่มอยู่
อุ้ยกุ๊กเรียกอามาตั้งแต่ต้นเพราะกุ๊ก
พี่เปียกพี่เปียกอย่าเรียกอาสิแก่หมดเลย
จริงว่าอาพี่ก็ได้ค่ะวันแรกนะคะคุณอาที่เรียกพี่เนี่ยวันนี้
พี่เปียก
อาเปียกครับตอนนี้พี่กุ๊กอยู่ในรายการ
ให้วันแม่
Boosaba บานเช้าด้วยครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ <laughs> พี่กุ๊กเป็นคนยังไงครับเวลาทำงานกับอาเปียกครับ
พูดก็พูดนะว่า กุ๊กเนี่ยเป็นดาราคุณภาพนะ
อ่า
นอกจากจะสูงในความสามารถในการแสดงแล้วกุ๊กก็ยังเป็นดาราที่ สมควรจะเป็นตัวอย่างกับรุ่นน้องนะ คือเมื่อรับงานแล้ว กุ๊กจะตรงเวลา ทำการบ้าน สิ่งนี้คือผู้สร้างเนี่ยจะประทับใจมากนะ แต่สิ่งที่ผมให้กับกุ๊กมากคืออารมณ์การแสดง
อืม
กุ๊กทุ่มเทมาก
ใช่ถูกต้อง
ทุกครั้งที่รับงาน ศึกษารายละเอียด ใส่จิตวิญญาณเข้าไป
อืม
ถึงงานของกุ๊กเนี่ยถึงจะประทับใจคนตลอดเวลา
ก็ได้อาเปียกแหละค่ะก็ต้องขอขอบคุณอาเปียกมากๆเลยนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ไม่เคยลืมกุ๊กแล้วก็ไม่เคยลืมนักแสดงรุ่น
อืม
หลังๆเลย
ใช่พี่เบียกน่ารัก
คือให้โอกาสตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอาเปียกก็เป็น ผู้ใหญ่ผู้หนึ่งที่กุ๊กเคารพรักแล้วก็เป็นแบบอย่างของ
ใช่ค่ะ น่ารักมาก
ผู้ใหญ่ในวงการด้วย
ค่ะ
กราบขอบพระคุณมากค่ะแม่ชื่นกราบขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณได้คน
ครับผมครับ
อีกครั้งค่ะ
ขอบคุณได้คนค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณอาเปียกด้วยนะครับอาเปียกพิสารนะครับ
ครับผม ครับ
และสุดท้ายขอฝากสั้นๆครับพี่กุ๊กครับมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นทั้งคุณแม่แล้วก็ทำงานหนักอย่างเงี้ยฮะ
ฝากตัวเองเลย
ก็ เอาเรื่องราวของกุ๊กดีกว่านะคะจริงๆจริงๆแล้วเรื่องของในครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดนะคะ
ต้อง
คือบางทีเรามองภาพใกล้ตัวเนี่ยว่าไม่สำคัญมองละเลยไป บางทีก็อาจจะผิดพลาดหรือพลาดพลั้งได้
จ้ะ
เราต้องเอาชีวิตของเราเนี่ยนะคะให้สมบูรณ์ก่อนที่จะไปช่วยเหลือหรือว่าไปดูแลคนอื่น แต่เมื่ออะไรที่มันเข้ามา บังคับในชีวิตของตัวเองมากเกินไป บางทีเราก็ต้องใช้ ความเป็นอะไรธรรมะเข้ามาอยู่ในหัวใจของเราด้วยเพราะการรักลูกนะคะ
ค่ะ
หรือว่าการที่จะอยู่ในสังคมได้คือหนึ่งต้องมีความเมตตา
ค่ะ
นะคะ มีความเอื้ออาทรต่อกัน มีการอภัยให้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เราจะอยู่ในสังคมได้เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งแม่ เป็นทุกอย่างให้กันและกันกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
จริงนะพี่จิ๊กเพราะว่าทุกคนไม่มีทางที่จะสมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ยังไงรายการของเรานะ Boosaba ก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่กุ๊กนะคะประสบความสำเร็จทุกๆก้าวที่พี่กุ๊กไปตรงไหน
ครับวันนี้
ค่ะ
นะคะ
เป็น
โอ้ยกราบขอบพระคุณมากเลย
นะคะ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
พี่
มาก
ขอบพระคุณพี่
จิ๊ก
นะครับขอบพระคุณครับแล้วก็พี่กุ๊กเป็นแขกรับเชิญคนแรกในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับก็มีดอกไม้สวยๆจากบางกอกฉายไลมอบให้ด้วยนะ
กุ๊กมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
เย
ขอบคุณค่ะ
แทนคำขอบคุณครับพี่กุ๊กครับ
้ขอบคุณค่ะ
ก็ให้พี่น้องทุกคนนะคะทางบ้านมอบ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เป็นวันของขวัญวันแม่ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่จิ๊กด้วยนะครับขอบคุณพี่กุ๊กอีกครั้งครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่กุ๊กนะจ๊ะค่ะค่ะ
ครับช่วงนี้เชิญที่กวางกับลูกน้ำครับ
ค่ะโอ้โหสุดยอดคุณแม่จริงๆนะคะเอาเป็นว่าถามแฟนคลับดีกว่ามารอกันตั้งแต่เช้ามืดเลยเป็นยังไงคะน่ารักเหมือนเดิมไหมคะ น่ารักเหมือนเดิมนะคะนี่แหละค่ะน่ารักบอกออกไปดังๆเลยนะคะเหมือนเสื้อ Boosaba บอกรักแม่ตัวนี้ค่ะเสื้อตัวนี้เป็นที่เรียกร้องของคุณผู้ชมมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นการบอกแม่ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังด้วยรักทั้งสองด้านเลยนะคะถ้าอยากได้ค่ะวิธีง่ายๆนะคะส่ง
โอ้โห <laughs>
SMS มาบอกกันที่ 4552006 ว่าอะไรที่คุณทำแล้วทำให้คุณแม่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตค่ะวันนี้มีแจก5ตัว
ค่ะ ใช่แล้ว และอีกหนึ่งแจกค่ะ เมื่อวานเราแจกไปแล้วนะคะ ประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับบัตรชมคอนเสิร์ต True Academy Fantasia Season 7 ที่ไม่มีรายการไหนแจกค่ะ นี่เลยค่ะ 10 ท่านนะคะที่ส่งคำตอบเข้ามาเมื่อวานเราถามว่าปี 2553 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ มีพระชนมายุครบกี่พรรษาคำตอบคือ 78 พรรษาค่ะ ยินดีด้วยกับทั้ง 10 ท่านนะคะ รับไปเลยท่านละ 2 ใบค่ะ และช่วงหน้า Boosaba บานเช้ามีข่าวดีๆ มาฝากกันอีกแล้วนะคะ ต้องติดตามกันให้ดีว่ามีข่าวอะไร รวมถึงทริปสุขภาพแก้ปัญหาคัดจมูกกันด้วยค่ะ ต้องติดตามค่ะ
สักครู่เดียวค่ะ